สวัสดีค่ะ แม่ก้อยในกินกับก้อยค่ะ วันนี้แม่ก้อยกลับมาอีกแล้วนะคะ และก็คลิปนี้เป็นคลิปตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ก็วันนี้จัดให้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าแม่ก้อยคะแม่ก้อยรีวิวน้ำปลาร้าแม่อีพิมหน่อยค่ะแม่ก้อยก็เลยนี่เลยค่ะ วันนี้ได้มีโอกาส นี่นะคะ ได้มีโอกาสไปได้น้ำปลาร้าแม่อีพิมมาค่ะ แล้วก็เลยได้โอกาสนี้เหมือนกัน ตำน้ำปลาร้าแม่อีพิมนะคะ กับนี่เลยค่ะส้มตำขนมจีนนะคะ จากน้ำปลาร้าแม่อีพิมเลยค่ะ ดู หอมนะจริงๆหอมมาก หอมแบบ หอมละมุนตุ้นอะหอมแบบ ได้เลยนี่ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นนี่น้ำปลาร้าราดขนมจีนลงไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะก่อนอื่นก็ขอชิม น้ำส้มตำก่อน เขาชิมส้มตำ ค่ะ ส้มตำปูปลาร้ายั่วๆจากน้ำปลาร้าแม่อีพิมค่ะของคุณพิมรี่พายค่ะ แล้วก็นี่นะ น้ำปลาร้าราดขนมจีนค่ะ ของน้ำปลาร้าแม่อีพิมค่ะ พิมรี่พายค่ะนัวค่ะ ให้คู่ขนมจีนเฉยๆก็อร่อยมากเลยค่ะพ่อค่ะ แบบนี้ค่ะ และ กินส้มตำจากน้ำปลาร้าแม่อีพิมแล้ว เราก็ต้องมี เห็นไหมคะเพื่อนๆวางอยู่ไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะพริกทอดกรอบแม่อีพิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เขาบอกว่ามี8รส แม่ก็เลยเอามาหมดเลยค่ะทั้ง8รสเลยนะคะก็ อร่อยอะ เบรกไม่ได้เลยค่ะ อร่อยสมคำล่ำเลยค่ะน้ำปลาร้าแม่อีพิม แต่ว่า เนี่ย ตอนไปซื้อน้ำปลาร้าแม่อีพิมนะคะ ขอเคี้ยวก่อนเนาะ อร่อยมาก ของเขานัว confirm ว่า อร่อย แซ่บสม ที่เพื่อนๆขอคอมเมนต์ของแม่ก้อยเข้ามานะคะนี่เลยเนี่ยตามใจ FC เลยนะแล้วก็ตอนที่แม่ก้อยไปซื้อนะคะก็ซื้อมาบอกพี่คะมีกี่รสเอาหมดเลยแล้วก็มาแม่ก้อยจะซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็ พอดีว่าเหลือไปเห็นข้างๆอะค่ะเขามี เนี่ยอันนี้เป็นพริกทอด แบรนด์ตลาดเลยนะคะแบรนด์ตลาดทั่วๆไปเลยค่ะของ อะไรนะของก็คือของตลาดอะไอถุงเนี้ย50 บาท เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะอันนี้ถุง50 บาทก็เลยซื้อมาทดลองชิมดูค่ะเพื่อนๆค่ะเพราะว่า ก็เห็นของมีของแม่ของพิมรี่พายใช่ไหมพอมีของพิมรี่พายเสร็จแม่ก้อยเห็นเขาขายอยู่ว่าอยู่ข้างๆกันเอาแล้วก็เลยเอามาชิมก่อนนะคะนี่ตัวนี้เป็นพริกทอด no brand ค่ะ no brand เนาะ no brand อันนี้น่าจะเป็นรส original ค่ะ กรอบ หอมพริกนะมันจะไม่เผ็ดมาก ก่อนที่เราจะไปชิมของคุณพิมพ์ ขอล้างปากก่อน อันนี้เขาเรียก โอเค ตัวนี้เป็นพริกกากหมูรสต้มยำแม่อีพิมพ์ค่ะ แล้วตัวนี้เป็น พริกทอดเม็ดมะม่วงรสต้มยำค่ะ ตัวนี้เป็นพริกทอดกรอบรส original ตาแม่อีพิมพ์ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพริกทอดกรอบรสต้มยำค่ะ ตัวนี้เป็นพริกทอดกรอบรสลาบ ส่วนตัวนี้เป็นพริกทอดกรอบรสไข่เค็มคางกุ้งค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นพริกทอดกรอบรส original ค่ะ และ สุดท้ายเป็นพริกทอดกากหมูรส original ตาแม่อีพิมพ์ค่ะทั้งหมดก็คือ8รสชาติรวมกับน้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ใช่ไหมคะเรามา ชิมกันเนาะ พอชิมไปพร้อมๆกันค่ะแม่ก้อยก็ไม่เคยชิมเลยด้วยความที่เขาขายดีมาก เราก็พยายามไปควานหาแบบบางร้านก็มีไม่ครบไงแต่ร้านเนี้ยครบ นะคะแพ็กเกจเขาซีลมาอย่างดีเลยนะคะรสแรก ยอ นี่ค่ะตอนนี้เป็นอันแรกนะคะ พริกทอดกากหมูรสต้มยำค่ะ หอมมากเพื่อนๆค่ะดูดิ เอานี้เนาะตามคุณแม่เขานะคุณแม่เขาชิมอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เป็น พริกทอดกากหมูรสต้มยำ นี่ข้างในก็มีเครื่องต้มยำแล้วก็เป็น พริกทอดอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะนี่อย่างนี้เห็นปะคะ โอเค เหล็กเราจะหลุดไหมไม่รู้ เห็นไหม ของเขาเข้มข้นกว่า สมราคาอร่อย อร่อยจริง ต้มยำสุดยอดอันนี้เป็น เม็ดมะม่วงรสต้มยำ ใช่รสชาติเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วย สมราคาไม่ผิดหวังค่ะ ตอนนี้ขนาดของเขามัน กี่มิลลิกรัมนั้นเนี่ย100 กรัมค่ะ ตัวนี้เป็นเม็ดมะม่วง โอ้เผ็ดสะใจเลยนะ รสต้มยำค่ะ นี่ค่ะข้างในก็จะเป็นตักให้ดูก่อน นะคะเม็ดมะม่วงต้มยำค่ะ ที่มุกเริ่มไหลละรสชาติเขาสุดยอดถึงพริกถึงขิงจริงๆ อร่อยอ่ะ อันนี้เป็นรส original พริกทอดกรอบแม่อิพิมรส original ค่ะ อันนี้เอาพริกให้ดูนะ เม็ดสีจะแตกต่างกับของทั่วๆไป นี่ค่ะอันนี้รส original รส original ก็ยังมีความคล้ายๆอันนี้นิดนึง เพราะเราทำให้ปรุงแต่งอะเนาะแล้วก็ พริกทอดกรอบรสต้มยำค่ะ กรอบมากหอมเครื่องเขาครบนะจริง สมราคา ตอนนี้พริกทอดกรอบรสต้มยำค่ะ นี่เลยนี่ออกมา เครื่องต้มยำเน้นอะดูดิเน้นๆเลยอะ รสต้มยำแตกต่างกว่า รสลาบ อร่อยอร่อยทุกรสเลยจริง อันนี้รสลาบ รสลาบสวย ดีไซน์เขาสวยหรู นี่ค่ะรสลาบ เออถูกใจรสลาบจริง อันนี้ พริกทอดตรา ไข่เค็มคางกุ้งค่ะ ไข่เค็มคางกุ้ง อันนี้คือแบบครั้งแรกเลยนะจริงๆ ครั้งแรกกับเพื่อนๆเลยค่ะ คือ ซื้อมาแล้วก็มาเนี่ยค่ะ รีวิวกับเพื่อนๆเลยเพราะเพื่อนๆหลายคนนะคะคอมเมนต์บอกแม่ก้อยว่าเดี๋ยวมันจะตั้งไม่ได้ คอมเมนต์บอกแม่ก้อยแม่ก้อยรีวิวน้ำปลาร้าแม่พิมพ์กับ พวกน้ำพริกหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยแม่ก้อยก็เลยลอง อันนี้เป็นรสคางกุ้งเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นคางกุ้ง พริกทอดกรอบรสไข่เค็มคางกุ้งคางกุ้งคางกุ้ง หอมไข่เค็มชัดเจนมาก โอ้ เขาคิดดีเนาะจริง เออใช่ ได้อยู่ได้อะได้เลย อันนี้กากหมูรส original เอาไว้ก่อน อันนี้พริกทอดกรอบรส original รสเดียวกับอันนี้ไหม อันนี้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ซ้ำกันเราไม่แกะค่ะ โอเค ของแกะห่อสุดท้ายเป็นน้ำพริกกากหมูรส original ค่ะ กากหมู สุดยอดมากเลยอะ เห็นแต่คนเขารีวิวกันว่าเอออร่อยเข้มข้น สุดยอดจริงๆค่ะ แบรนด์เขาทำคุณภาพจริงๆ พูดเลย อันนี้น้ำพริกกากหมู แต่แม่คงกินคำใหญ่ไม่ได้เนาะเดี๋ยวเหล็กจะหลุดอะ น้ำพริกกากหมูรส original ค่ะ อันนี้มีกากหมูเต็มๆคำนะ แม่เคี้ยวมากไม่ได้แล้วเดี๋ยวฟัน เดี๋ยวเหล็กข้างในจะหลุด นี่ค่ะ น้ำมูกแตก อร่อยมากค่ะ และวันนี้แม่ก้อยก็พาเพื่อนๆมากิน มาชิมส้มตำ <laughs> น้ำลายไหลส้มตำปูปลาร้าค่ะ จากน้ำปลาร้า แม่อีพิมค่ะ อร่อยมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ลองก็ไปหาลองชิมกันดูค่ะ หอมละมุน มากๆค่ะ แล้วก็ พร้อมทั้งพริกทอดกรอบทั้ง 8 รสนี้นะคะ 8 ห่อนี้เนาะ ส่วนอันนี้คือแม่ก้อยเอาซื้อจาก แบรนด์อื่นมาลองชิมเทียบกันดู แต่ว่าโอเคแหละ แม่ว่าคุณพิมพ์เขาทำมาได้ สุดยอด จัดเต็มมากค่ะ คุ้มค่าค่ะ คุณภาพจริงๆเนาะเราไม่ได้อวยกัน แต่ว่าจากการที่แม่ก้อยชิมรสชาติ แล้วก็ ลองกินส้มตำจากน้ำพริกของเอ้ยจากน้ำปลาร้าของเขาแล้วอร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปตามคำเรียกร้องนะคะ ถ้ายังไงชอบไม่ชอบยังไงแล้วก็ไปหาลองทานกันได้เหมือนแม่ก้อยเลยค่ะ ใครอยากให้แม่ก้อยไปรีวิวไปชิมอะไรอีกนั้นก็คอมเมนต์คุยกับแม่ก้อยได้นะคะ คลิปวันนี้ยาวมากๆเลย เพราะว่าอยากให้มันครบทุกอันเนาะถ้ายังไงวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าเพื่อนๆ คงจะคอมเมนต์บอกแม่ก้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ